ปลื้มจิตร์ ถินขาวปลื้มใจจบปริญญาโทสาขาการจัดการการกีฬา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาชื่อดังอย่างปลื้มจิตร์ ถินขาวอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหนึ่งในตำนานเจ็ดเซียนโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อติงเคโอพลุมจิตจบการศึกษาปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ การจัดการการกีฬามหาวิทยาลัยรัติบัณฑิตโดยจะมีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ สาม ธันวาคมนี้โดยเจ้าตัวระบุข้อความว่าเย่เย่ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการการกีฬา มหาวิทยาลัยรัติบัณฑิตพบกันวันที่ สาม ธันวาคมค่ะงานนี้ทำเอาแฟนกีฬาโดยเฉพาะวอลเลย์บอลเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งซึ่งทางปลื้มจิตร์ ถินขาวเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และได้มีงานอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด พย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกเกอร์รูปแบบการเล่นคือบอลเร็วปลื้มจิตร์ ถินขาวติดทีมชาติตอนอยู่มัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ หลังจากติดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้นก็เล่นให้กับทีมชาติมาตลอดจนถึงอายุ สามสิบเจ็ด ปีเลยล่ะจ้าถึงแม้จะได้อำลาทีมชาติไปแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังคงเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของน้องๆทีมชาติอยู่เสมอ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews